อะไรเนี่ย
อ้าวลูกวันนี้พ่อจะมาสอนแยกสีเนาะนี่มีลูกบอลหลายสีเลยดูดูดูนี่ตะกร้าก็มีหลายสี พ่อจะทำให้ดูก่อนอันนี้คือสีเขียว เดี๋ยวพ่อหน่อยนี่สีเขียวนะสีเขียวใส่กับสีเขียว สีน้ำเงินใส่กับสีน้ำเงิน สีชมพูใส่กับสีชมพู และสีส้มใส่กับสีส้มโอเคนี่พ่อทำให้เป็นตัวอย่างต่อไปพ่อจะทำให้ดูแล้วให้ลูกหยิบลูกบอลหนึ่ง ลูกตามพ่อนี่คือสีน้ำเงิน อ่ะใส่ตะกร้าสีน้ำเงินมาทำดิ อันนี้มันไม่ใช่สีน้ำเงินตะกร้านี้มันไม่ใช่สีน้ำเงิน ต้องใส่อันนี้เอาใหม่เนาะเดี๋ยวยังไม่เข้าใจ อ่ะเอาใหม่เอาสีใหม่อันนี้สีเขียวใส่กับสีเขียวเดี๋ยวเราหยิบสีเขียวใส่สีเขียวสิ อ่ะโอเคปรบมือถูกต้อง ต่อมาเป็นสีชมพูใส่สีชมพูอ่ะ เอาดิ โอเคถูกต้องเหลืออีกสองสีนะ ดูนี่สีส้มใส่สีส้ม เอ้ยผิด ไม่เอาเอาใหม่อันนี้ใส่ตรงนี้ นะ อ่ะ นี่สีส้มใส่กับสีส้ม
ก็หลบไงเออ
วันนี้พ่อจะมาสอนการแยกสีด้วยลูกบอลเนาะหยิบใส่ตะกร้านี่สีเขียวคู่กับสีเขียว สีน้ำเงินคู่กับสีน้ำเงิน สีส้มคู่กับสีส้ม และก็สีชมพูกับสีชมพู โอเค ต่อไป ลูกจะต้องทำตามพ่อพ่อจะหยิบใส่ลูกหนึ่งแล้วให้ใส่ลูกใส่อีกลูกหนึ่ง โอเค นี่สีส้ม เดี๋ยวพ่อหน่อยนี่สีส้มใส่สีส้มหยิบดิ ไม่ใช่สีส้มอยู่ฝั่งนี้นี่คือสีส้มเอาใหม่ หยิบสิ ไม่ใช่ไม่ใช่งั้นเอาสีใหม่สีนี้มันอาจจะคุ้น สีน้ำเงินกับสีน้ำเงินอ่ะหยิบ โอเคเยี่ยมมาก ต่อไปสีส้มใส่กับสีส้ม สีส้มใส่กับสีส้มตรงนี้สีส้ม ก็จะใส่ตรงนี้ เอา งั้นหยิบสีเขียวใส่กับสีเขียวก่อนละกันอ่ะ โอเคเยี่ยมมาก ต่อไปสีส้มใส่กับสีส้มนะสีส้ม โอเคเยี่ยมมากสีสุดท้ายหยิบเองเลยเหลืออันเดียว โอเค เก่งมากพ่อกอดหน่อย
เกมเก็บบอลใส่ตะกร้า ใช้กับเด็กออทิสซึม ซึ่งสามารถใช้กระตุ้นพัฒนาการสมองส่วนกลาง และกล้ามเนื้อมัดเล็กได้ โดยมีวิธีการสอนคือ ทำให้เด็กดูแล้วให้เด็กทำตาม และมีวิธีการเล่นคือ นำลูกบอลใส่ในตะกร้าที่มีสีเดียวกันกับลูกบอลให้ถูกต้อง เพื่อเรียนรู้เรื่องของสี สามารถแยกสีที่แตกต่างกันได้ และยังเป็นการฝึกการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก โดยการเคลื่อนไหวของร่างกาย